โรคหัวใจล้มเหลวหรือภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับก็คือโรคที่เกิดจากความผิดปกตินะครับของหัวใจที่ไม่สามารถบีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเพียงพอนะครับความผิดปกตินี้เนี่ยอาจจะเกิดจากความผิดปกติทางโครงสร้างของหัวใจก็ได้นะฮะหรือว่าเกิดจากความผิดปกติจากการทำงานของตัวหัวใจเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพบในคนไข้ที่มีอายุที่มากขึ้นนะครับโดยสาเหตุที่เจอเนี่ยที่พบบ่อยเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับส่วนในคนไข้ที่มีอายุน้อยในปัจจุบันเนี่ยก็พบได้บ่อยมากขึ้นนะครับเนื่องจากมีเรื่องของ การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นการไม่ออกกำลังกายการสูบบุหรี่หรือการทานอาหารที่มีรสเค็มนะครับ อาการของผู้ป่วย โรคหัวใจล้มเหลวนะครับก็จะพบได้เนี่ยก็คือจะมีเรื่องของอาการหอบเหนื่อยเวลาออกแรงนะครับหรือ เวลานอนไปแล้วเนี่ยจะนอนราบไม่ได้นะครับอาจจะต้องใช้หมอนหนุนช่วยนะครับ มากกว่า1ใบนะครับ นอกจากนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะนอนหลับไปแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยจนต้องตื่นขึ้นมาหอบกลางคืนนะครับอาการเหล่านี้เนี่ยเป็นอาการที่พบได้บ่อยเลยในภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับนอกจากนี้ก็อาจจะพบอาการอื่นได้แต่อาจจะพบไม่ได้บ่อยมากนะครับเช่นมีอาการ เรื่องของขาบวมนะครับน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับการอิ่มเร็วนะครับ การท้องโตมากขึ้นซึ่งอาการเหล่านี้เป็นอาการหลายๆอย่างร่วมกันนะครับทำให้สงสัยเรื่องของภาวะหัวใจล้มเหลวได้ครับ สาเหตุของภาวะหัวใจล้มเหลวที่เกิดขึ้นนะครับมีหลากหลายสาเหตุแต่สาเหตุที่พบบ่อยมากที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญเลยที่ทำให้เกิดภาวะนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆได้นะครับเช่นบางคนเนี่ยจะมีเรื่องของหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดนะครับหรือเป็นตั้งแต่เป็นจากพันธุกรรมก็ได้นะครับหรืออาจจะเกิดจากการทานแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดนะครับ ที่ได้รับเข้าไปใหม่นะครับหรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อโรคบางชนิดนะครับเช่นพวกเชื้อไวรัสบางอย่างนะครับทำให้มีอาการลักษณะที่เป็นลักษณะของภาวะโรคหัวใจล้มเหลวตามมาได้นะครับซึ่งกลุ่มหลังๆมานี้จะพบในกลุ่มที่คนไข้อายุน้อยลงนะครับ การรักษาหลักๆนะครับก็มีอยู่2อย่างนะครับก็คืออันแรกเนี่ยคือรักษาตามสาเหตุของโรคนั้นนะครับเช่นถ้าเราทราบว่าสาเหตุเป็นจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ เราก็จะทำการแก้ไขหลอดเลือดหัวใจโดยอาจจะใช้วิธีการถ่างขยายบอลลูนหัวใจนะครับหรือการใส่ขดลวดนะครับหรือการผ่าตัดบายพาสให้แก่คนไข้นะครับ หรือถ้าคนไข้เกิดจากสาเหตุที่เป็นเรื่องของลิ้นหัวใจที่ผิดปกติเนี่ยเราก็อาจจะต้องเลือกเป็นวิธีการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะครับการรักษาถัดมานะครับก็คือการรักษาโดยการใช้ยานะครับการใช้ยาเนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการรักษาอาการของคนไข้นะครับช่วยให้คนไข้มีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้เครื่องมือต่างๆที่ช่วยทำให้คนไข้เนี่ยอาการดีขึ้นด้วยได้นะครับเช่นอาจจะมีการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกหัวใจนะครับแบบชนิดถาวรนะครับ หรือนอกจากนี้เนี่ยถ้าคนไข้เป็นมากจริงๆเนี่ยก็อาจจะพิจารณา ทำการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเลยนะครับหรือว่าการใช้เครื่องพยุง หัวใจ ร่วมด้วยเป็นต้นนะครับ วิธีป้องกันหลักๆของโรคนี้นะครับเราก็ควรจะกำจัดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับวิธีการดูแลและก็ป้องกันตัวเนี่ยก็คือ1ก็คือต้องออกกำลังกายมากขึ้นนะครับไม่ควรสูบบุหรี่นะครับไม่ดื่มเหล้านะฮะแล้วก็การทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับลดการทานอาหารลดเค็มนะครับแล้วก็ลดภาวะความเครียดที่เกิดจากการทำงานนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ต้องปฏิบัติร่วมกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดภาวะโรคของหัวใจล้มเหลวในอนาคตนะครับ